ได้เลย
พี่เบิร์ดเป็น
มันจะลืมเอาสติ๊กเกอร์มาบังตรงกลางขวากลางล่างนะ
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงหลุดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่แล้วเราต้องปิดไมค์เล่นกันบ้างหรือว่าไงพี่
ใช่ค่อยเปิดตรงประชุม
อ๋อโอเคโอเค
ต้องออก Discord ก่อน
จะบอกนะว่า
เฮ้ยแต่ว่า
พี่เบิร์ด
เหมือนผมเป็นเหยื่อเดินมา
เป็น Canadian นะ
พี่เบิร์ดเป็น
ตอนผมยืนอยู่
เมื่อกี้บัสเป็นจริงเหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวใช่เหรอบัส
อะไรนะพี่
ไม่ดิเพราะว่า superbuss level 1อ่ะ
เออบัสเลเวล1นี่หว่า
ทำไมนะครับ
แปลกๆเลเวล1คือเป็นนะ
ไม่ทำ quest เลยหรือเปล่าบัสไม่ทำ quest เลยเปล่า
ต้องเป็นอ่ะเพราะว่าเกมเนี้ย
ได้ทำ quest หรือเปล่า
ไม่คือเมื่อกี้ผมกำลังจะวิ่งไปทำ quest เลยพี่
แสดงว่าไม่ได้ทำเลยอาจจะเป็นเลเวล1อาจจะน่าสงสัยที่สุด
ใช่เพราะว่าคือเลเวลมันจะขึ้นกับ quest ในแต่ละรอบอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้ว่า
ท้องต้องกัน
กูโดนมาแล้วต้องมีคนโดนเหมือนกูบ้าง
บัสบอกว่าชวนกูมาทำไมวะ
ไม่อ้าวพี่นี่คือโหวตผมแล้วเหรอ
ไม่พี่ไม่โหวตบัส
ไม่มี skip ไป
skip
skip
ไม่มีใคร
โหวต skip ก็รอดโหวต skip ก็รอด
อ๋อโหวตนักเรียนขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับเจอเกมหน้าครับพี่
แล้วปิดสีด้วยอย่างนี้บัสแคนไม่ดู บัสจำนะผมบอกก่อน
โอ้มาจ้า
ชวนกูมาทำไมกูเดินยังไม่ถึง59ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากแล้วกูกลายเป็นผีตัวเขียวๆเนี่ย แม่งเอ้ย
น้องนะน้องนะฮ่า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 
กูกะฆ่าคนเต็มที่ เจมส์คอนเนอร์ฆ่าไป1ศพ report เฮ้ยตายได้ไงสรุปเลเวล1เป็นแน่ๆไม่มีความยุติธรรมครับในโลกใบนี้ไม่มีความยุติธรรม กูต้องกลายเป็นผีเน่าๆอยู่ในห้องเนี่ย น้องไม่ต้องงอนนะ <laughs> พี่เต้ส่งมาปลอบใจกู พี่เต้ส่งมาปลอบใจกูน้องไม่ต้องงอนนะไม่เป็นไรครับพี่พี่เต้ไม่เป็นไรครับ คือผมอยากให้รู้ไว้ว่าที่พี่โหวตผมไม่เป็นไรเลยพี่ผมพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้เข้าได้มาเล่นกับพี่ใช่ปะเดิน59โดนแบนผมไม่เป็นไรจริงๆพี่ เดิน59โดนโหวตกลายเป็นผี ผมไม่เป็นไรจริงๆ รับน้องเหรออ๋อนี่คือการรับน้องเหรอ เออดีว่ะ มึงเชื่อป่ะ กูนะเว้ยโคตรลุกลี้ลุกลนเลย เห็นพวกแบบพี่ๆเขาใช่ป่ะ พวกพี่ๆเขาอะ แบบเออรอกูอยู่กูก็รีบมาใช่ป่ะ แป๊บนึงพอกูซ่อมเกมเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ พอกูซ่อมเกมเสร็จปุ๊บพวกมึงก็ด่ากูโง่ต่างๆนานาพอกูจะกลายเป็นคนฉลาดแล้วจะกลายเป็นคนฉลาดแล้ว กูเดินผ่านไป 5 9เฮ้ยบัตรเลเวล1เนี่ยบัตรเป็นแน่ๆอ๋อไม่มีใครโหวตเลย10 กว่าคนรุมโหวตกู สรุป แล้วปัญหาไฮไลท์กว่านั้นนะเขาเล่นกันตาท้ายเอ้ยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้น้อง <laughs> ไฮไลท์ของกูจริงๆ ไฮไลท์ของกูมาก ไฮไลท์ของกูมากแน่ๆ กูบอกเลย ใครตัดคลิปเลย อย่าลืมนะคนตัดคลิปเอาทิชชู่ให้กูด้วยกูนั่งปาดน้ำตาอยู่ เฮ้ย กูเปิดไปฟังเขาคุยกัน
อย่างนี้เลยเหรอ
คือไม่เห็นศพอ่ะ
ตรงพี่อยู่หน้าห้องน้ำที่พี่อาบน้ำไม่ใช่เหรอ
ข้ามอ่ะ
โปเต้
ครับ
เอ็งชื่อตอสอ่ะ
ฮะ
เอ็งชื่อตอสป่ะ
ใช่ไม่ใช่ชื่อตอสนะ
ต่อเต่ามีคนเดียวป่ะพี่
แตนนี่หรือเปล่าเพราะแตนนี่โดดท่อเมื่อกี้
ผมเป็น engineer พี่
ไอเต๋มไอเต๋มไอเต๋มมึงแน่เลยไอเต๋ม
คือโดดท่อ
สบฤาษีกูสบฤาษีเลย
report ก่อน
รีกูสบฤาษี
อ๋อโอเค
เต่าเหรอ
ไอตีไอตู่ตี้แน่นอน
ไอเต๋ไอแตนตี้แตนตี้
ไม่ใช่แตนตี้พี่
ตองต้าแต่ตองต้า
แตตี้เหรอแตตี้
เอ้ยผมมันอย่างเงี้ย
ไอเต็มเต็มเอ็งเปล่าเต็ม
น้องพี่ AFK มาแล้วเหมือนไปขี้
ผมว่าแตตี้แตตี้หรือเปล่า
ที่
ผมแน่เลย
เหรอ
โห
นะไม่แตตี้ก็ตาม
ไม่พี่เอ๋ยไม่พี่เอ๋ยน้องก้าน่าจะน้องก้านะแต่ถ้าเป็นพี่เอ๋ยถ้าเป็นพี่เอ๋ย
แต่พี่เอกอะชอบ
แต่ถ้าเป็นน้องก้าเต้น่าจะไปแล้ว
ถ้าเป็น
หนูว่าน่าจะเป็นพี่
ใช่ไหม
พี่โบเต้แน่เลย
เมื่อกี้น้องแพ้บอกว่า
ตีว่าตู่ตี
พี่เอกศพพี่เอกอยู่ในห้องที่มีน้องพียืน AFK
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่มีศพแค่แบบว่าล่าสุดที่แบบว่าเลิกย้ายกัน
ไอ้ตรงที่มันลอยฟ้า
แทนนี่ครั้งนี้พี่เชื่อแทนนี่
อยู่ด้านซ้าย
พี่โบเต้
เชื่ออะไรพี่
พี่เชื่อพี่เชื่อ
ไม่คือปัญหากูอยากถามว่า กูทำอะไรได้บ้างวะเป็นผีอะ Love you ครับเอ้ยขอบคุณมากครับผม เหมือนที่ทำในวาโลอ่ะ จับกล้องเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่จับให้นะน้องรอแป๊บ
Love you ครับ
เจอกูแน่ ไปปิดไฟ <laughs> ไม่เป็นไรนะพี่ เออพี่ไม่เป็นไรหรอกน้อง Among Us 59 ใน Among Us ก็ทำให้พี่รู้อะไรหลายๆอย่าง จริงๆพี่พูดจริงๆเลย59 ใน Among Us กับตี้พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ อุ้ยแล้วอะไรเฮียอะไรดังวะ กูเปิดฟังเขาคุยกันก่อน
เฮ้ยผมจะพี่ตายอ่ะ ผมทำตัวไม่ถูกเลย
เกมไอ้เชี่ยกูตกใจเลยหมุนอยู่มึงโผล่มา
มีความเป็นไปได้ที่พี่เสมและพี่แพท
หน้ากากกูมันทำให้ตกใจได้
ไม่เป็นพี่แพท
มึงมายืน
แค่เกิดวันเดียวกันเอง
เนื่องจากพี่ๆทั้งสองคน ได้
ผมทำอะไรครับ
ใช่พี่ทำอะไร
อยู่
พี่ว่านะ แทนนี่มันแปลกๆว่ะมันอยู่นาน
มันไม่ได้แปลกพี่ เอาง่ายนะมันใช้ไม่ได้ทุกเกมหรอก
เอ็งอยู่นานเกินไปแล้ว
โอ้โหพี่ก็อยู่นานผมยังไม่พูดอะไรเลยพี่
เกินไปว่ะเกมนี้มัน
อยู่
ถึกมากเลย
แปลกชื่ออะไร
มันไม่ได้แปลกพี่ลองแบบว่าคิดกับมุมมองก็ได้บางทีผมอาจจะแบบว่าไม่น่าตายก็ได้
พี่เอกชื่ออะไรวะ
มึงกับหน้าตายที่สุดแล้วมึงไม่มีทางไม่น่าตายเลยไม่มีมุมมองไหนที่มึงไม่น่าตายเลย
อยู่เพราะว่าน้องพีไม่อยู่
ผมไปหา
น้องพีไม่อยู่แต่นี่มันเลยรอด
ไปหาฆาตกรดีกว่าพี่
ไม่แต่กูอยากรู้เหตุผลที่ไอ้ก้าสงสัยกูกับแพทก่อนเอาอยากได้เหตุผลนั้นก่อนอยากได้เหตุผลนั้นก่อน
เอ็นดู
พี่ทำ quest เสร็จแล้วด้วยนะก้า
เออ
เมื่อกี้เลย
กูว่ากูทำ quest เสร็จแล้วก่อนแพท
อ๋อสีแดงอ๋อ
ใช่เหรอ
แต่ว่าแพทไม่ค่อยไว้ใจพี่เสมแต่ว่าตอนนี้เชื่อก็ได้
โหดร้ายกับกูสัก
ผมขออนุญาตสงสัยซัมทามันทำ quest เป็นชั่วโมงเลยไก่
ไม่พี่โบเต้โอเคพี่
ไอเจกูหมุนรหัสไม่เป็นไอเครื่อง
ผมว่าตอนนี้
ตู้เซฟ
ฆาตกรยังอยู่
มึงไม่มีตู้เซฟใช่ไหม
กูจะไม่มีได้ยังไง
สามคนเหลือ
ไม่ใช่เหรอ
กูใช้หรือ
ไม่ใช่สามคนพี่
ทำไมซ่อนเงินอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่ใช่สามพี่ไม่ใช่สามไม่ใช่สามเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
แทนนี่อะไรกัน
พี่แพทกับพี่เสม
แทนนี่แบบพี่
ความโง่กู
กูถามไปเฉย
กูก็เบา
ไม่ได้จอดจงว่ามึงจะเป็น
โอ้ยอย่าสงสัยกู
ก็เบาเสียงในเกมลืมไปเขาคุยกันใน Discord
เยี่ยมหมดยาก
ไฮไลท์ของกูจริงๆ
มา
ทำไมวะทำไมมันต้องเป็นกูวะ ทำไมต้องเป็นเรา เอ้าแล้วกูไปปิดประตูทำเหี้ยในสัตว์ อันนี้คือเหี้ยอะไรวะ กูขังไงดีวะ นี่คือกูปิดประตูห้องไหนวะเนี่ย สุดมากบัสวันนี้เออ สุดมากกูกดเลยเดี๋ยวกูกดเลยมาถึงกูกดเลย แล้วกูกดเลย กูกดเลย เฮ้ย
ตะกี้ใครขำอะไรพี่
พี่ขำเองพี่ขอโทษ
อ๋อ พี่ขำที่พี่ฆ่าคนอื่นได้ใช่ไหมพี่
กูตายไปแล้วกูจะฆ่าใคร
อ้าวเหรออ้าวพี่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
พี่แทนนี่
ฆ่าหรือเปล่า
ตัว
อ๋อ
ตัวซั่วเลยแทน
ง้างมาต่อย
ฆ่าน้องก้า
ผมว่าแทนนี่
ฆ่าน้องก้าโอ้โถถ้าเป็นโยนเก่งแพตตี้
เพราะว่าเมื่อกี้หนูดูกล้องอยู่แล้ว
ดูกล้องก็บ้าแล้วพี่เดินไปเดินมาตรงกล้องไม่เห็นใครอยู่เลย
ก็หนูอยู่ในกล้องพี่จะเห็นได้ยังไง
อยู่ในกล้องหรือว่าดูกล้องอยู่
ดูในกล้องไง
สงสัยใครครับให้ความเห็นมาเลยครับ
พี่แทนนี่ครับ
แพตตี้ชัวร์เลยแพตตี้พยายามจะโยนพี่เพราะว่าตอนนี้คือหมดหนทางแล้ว
พี่เอ๋ยสงสัยใครครับ
แพตตี้
เชื่อ engineer ว่ะพี่เชื่อ engineer
แพตตี้ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เจมส์สงสัยใครครับ
ผมไม่เชื่อ engineer เลยผมไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามันจะเป็น engineer จริง
ตอนแรกยังเชื่ออยู่เลยพี่แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่เชื่อ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครแสดงตัวเป็น engineer เลยไงมันก็เลย
ผมว่าแทนนี่อ่ะเขาระเบิดฟอร์มเขาน่าจะฆ่า engineer ไปตั้งแต่ต้นเกมเขาก็
ผมจะไปฆ่าได้ไงวะพี่ผมเป็นคนดี
ตอนแรกกำลังจะโหวตและตอนนี้นิ้วหยุดเลยประโยคนี้
พี่เอ๋ยเอาไงนะพี่เชื่อผมได้พี่ผมเป็น engineer ตัวจริง แล้วแพทพยายามจะโยนให้ผม
ตอนเนี้ยเจมส์กับแทนนี่ต้อง แข่งกันให้พี่โหวต25 วิอ่ะ
เอาจริงไหม เอาความรู้สึกกูไหม
ผมจะบอกว่าพี่เจมส์ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้พี่เพราะตอนนี้ฆาตกรจะเหลือ2 คนที่ผมไม่ค่อยชอบพี่อะไรเลย
ผมแค่มีสิทธิ์ใช่ไหมผมว่าแทนนี่เนี่ยเป็น 100%
ผมขอแก้คำพูดแบบพี่
จบปั๊บ
พี่เจมส์คือเป็นชัวร์ๆพี่ผมไม่เคยมั่นใจในชีวิตมาก่อนเลย
อ๋อ
พี่เดี๋ยวนะ
ไม่เอาความรู้สึกในใจของกูไหม ตอนเนี้ย กูเหมือนกูมา watch party Among Us อะ จริงจากใจเลย จากใจเลย จากใจของกูเลยนะ
ขำอะคือมันเป็นช็อตที่มีน้องมาแปะคลิปนี้ให้เว้ย ไอ้เหี้ยแม่ง น่าสงสาร
ถ้าใครทำผมผมก็ถ่าย AFK what the fuck
เอาแล้วทำไมกูเป็นสีน้ำเงินวะ
เป็นบัตรแยกสีsuperbuss แยกสีด้วย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเกิดขึ้นได้บ่อย
ระหว่างอันนั้นได้ด้วยเหรอ
ตื่น
ไม่แถมกันแล้วไม่เล่นต่อ
อิวเมด ดูยูทัก
เบคาโกเบ
แล้วคือปัญหาคือกูต้องไปไล่ทำ quest แล้วโดนคนฆ่าเหมือนเดิมใช่ไหม แล้ว quest กูอยู่ตรงไหนนะ กูจะดูยังไงวะนะ ไอ้เหี้ยกูดู map ไงวะ แชท เอ้ากูแย่งสีพี่เอกเหรอ <laughs> ไม่แชทช่วยกูทำ quest ก่อน ขวาบนพี่อ๋อฮะ โอเคโอเคโอเคไม่ได้เล่นนานน้องพี่ไม่ได้เล่นนานเอากูแย่งสีพี่เอกเหรอ เหี้ยรู้สึกผิดจัง ส่งมาดีส่งมาดี เฮ้ยแล้วกูต้องคุยกับใครในเกมไหมวะหรือห้ามโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วไฟทำไมไฟมันดับขนาดนี้วะ กูต้องคุยกับใครในเกมป่าวะมันคุยไม่ได้ป่ะในเกมอ่ะ ใช่ป่ะอะมองไม่พูด โอเค กูไม่ตายแน่นอนกูไม่ตายหรอกพวกพี่เขาสงสารกู พวกพี่เขาสงสารกูเขาอยากให้กูเล่น เฮ้ยกูเสร็จแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่จริงเลยพี่เอาจริงไม่ตายหรอกเฮ้ยใครอะ ใครวะ โอ้เอ้ย
มีคนตายแต่ผมกด spacebar รัวๆพี่เสียมตายตรงไอ้รางเลื่อนอะ ผมลงมากับบัสไม่ได้ฆ่าบัสขึ้นไปทำ quest กดรหัสตรงขวาบน
นี่ใครพูดเหรอครับ
ฮะ พี่กาย
อ๋อพี่กายเหรอ ผมว่าพี่กายเป็นแน่เลยอะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เสียง
เสียงขาดเสียงขาด
อ๋อเสียงขาดเหรอพี่แป๊บนึงนะ
มาละ
ผมว่าพี่กายเป็นแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
จริง คือเพราะว่าผมขึ้นไปทำ quest กันอยู่ใช่ปะแต่คือเขาอยู่ดีคือผมลงมาคือผมเจอศพแล้ว
พูดมาเลยบัสพูดมาเลย
แต่คือ
พูดเลย
แต่คือเหมือนพี่เขาอะเหมือนพี่เขาอะเพิ่งขึ้นมาแต่ไม่ได้แบบ report ศพอะ แล้วพอผมลงมาปุ๊บ แล้วพอผมกด report ศพปุ๊บพี่เขาก็พูดมาก่อนเลยแบบ ดึงแบบเนี่ยผมว่าแบบบัสไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยใช่จริง
ทูบหรอทำมันเนียนทูบด้วย
เฮ้ย นักสืบคนใหม่
คืองี้คือตอนแรกอ่ะผมเห็นพี่เสมอยู่ตรงเนี้ยกับใครไม่รู้แล้วผมก็ขึ้นไปทำ quest ปกติแต่ลงมาเป็นศพแล้วผมเห็นศพตอนที่ผมกดขึ้นยานไปแล้ว
ไม่บัสเห็นไอ้พวกโหวตไหมไอ้คนชื่อเจกับน้องพีเนี่ยที่เขาไม่ได้โหวต
ไม่พี่คือผม
กายนะ
ใช่
เขาโหวตเอง
เต้พูดได้น่าสงสัย
หยอก
ใช่หรอ
ใช่
มันมีเด็ก
ผมพี่กายจริงพี่กายยิ้มมุมปากครับ
มันมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่ชอบปาดแอปเปิ้ลน่ะ
พี่บอกโนพี่ก่อนเลยเผื่อคนอื่นเอาไปเคลมพี่เป็น engineer ถ้าผมตายแล้วมีใครก็ตามเอาไปพูดเป็น engineer คนนั้นโกหก
พี่เป็น engineer จริงหรือเปล่าพี่
เป็นจริงเพราะว่า พิสูจน์ได้เพราะผมโดดท่อใส่พี่เจมส์ต้นเกมเลยตรงหัวยาน
แม่งน่ากลัว นึกว่าจะโดดท่อโชว์แล้วก็ขึ้นมาปาดกูก็วิ่งก่อนเลยแล้วกัน
อ๋อ ก็คือไม่ได้ปาดยังไม่ได้ปาดใจไปก่อน
โอ้ my
แต่ตอนเจอ
แล้วบัสจะเสียใจกับสิ่งนี้น้องชาย
มากเลยนะ พี่ตกใจอยู่
พูดเต็มที่น้องมันใส่สุดเฉยเลยแม่ง
ไม่พี่ คือผมพูดความจริง
ขาคู่
แต่คนฆ่าพี่เอกคือน้องที่ชอบปาดแอปเปิลโอเครู้เรื่อง
แม่งกูไม่รู้จักใครเลยกูเข้ามาแบบสไตล์โนเกียมากอันนี้
ก็เป็นพี่เบนแล้ว
กูเข้ามาแบบสไตล์โนเกียมาก แล้วกูทำ quest อย่างเดียวกูยังไม่รู้เลยเนี่ยใครใช้สีไหนเนี่ย เฮ้ย กูไว้ใจพี่เต้กูไว้ใจพี่เต้เลยวะ เฮ้ยใครวะโอเคกูไว้ใจพี่เต้ แล้วพี่เต้เขาวิ่งหนีกูไปไหนวะ
หวัดดีจ้ามาเอาใจช่วยนะได้ยินเสียงจากช่องตาเอกเสียงนุ่มมมมากกว่าน้อยกว่าแย่งสีตาพี่ด้วยน่ารักตลกดี
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พอดีผมคือผมไม่รู้ว่าตอนแรกผมไม่รู้ว่าพี่เต้เขาเล่นอยู่กับพี่เอกอะไรเงี้ย ปกติผม ที่ผมรู้จักพี่เต้คือผมไปเล่นไอ้นี่มาครับกุดกุดดัก
พี่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าใครเป็นบ้าง
ใครครับ
ใครครับ
จากเซนส์ผมนะแล้วก็ไม่เคยพลาดเลยพี่ไอ้ตะเกียตอนแรกอะพี่เสมอะคืออยู่ฝั่งขวาแล้วพี่เสมก็ขึ้นไอ้ที่ทางจึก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 ต่อแล้วไอ้ฝั่งซ้ายตอนแรกเนี่ยมีพี่เจมกับบัสอยู่ แสดงว่าสองคนนี้กำลังหัวกัน
ฮะ ผมเหรอ
ตกใจอะไรขนาดนั้น
นี่บัสมันเพิ่งจับกายไปเมื่อกี้
ฮะกายอะไร กายเหรอ
นี่
ก็มันนี่จริงไม่ใช่บัส
มันเพิ่งจับกายไปเมื่อกี้
ไม่คือ
ความจำเสื่อมแล้วแต่นี่
คือผมเดินกับพี่เต้อยู่ครับ ผมเดินกับพี่เต้อยู่พี่เต้เป็นพยานได้
ไม่ได้ฆ่าใครนะ
ใช่
พอเหรอ
ศพที่แล้วไม่รู้
ไม่คือศพที่แล้วจริงๆเลยศพที่แล้วจริงๆเลย
แบบว่าสืบว่ากายเป็นแต่แทนนี่กลับมาไหว้สามคนแล้วแม่งหัวกัน
พี่ผมรู้สึกว่าเซนส์ผมมันไม่เคยพลาดพี่
ไม่ งั้นเราตามเซนส์เราไหมทุกคนเอาไหมแบบไม่ต้องพูดแบบไม่ต้องพูดเลย
พี่ชอบอ่ะ
แต่คือ
ตามเซน
มี
ไม่ต้องพูดเลย
เต็มไปอ่ะ
ไม่พี่ชอบความมั่นใจของแทนนี่พี่เชื่อ
ไม่แต่เขาโหวตใครเขาโหวตใครบอก
ลองเชื่อผมก่อนนะพี่
แต่ตายที่แล้วตายที่แล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะ
พี่ว่าแทนนี่ทำดีแล้วแหละแต่ว่า timing ไม่ดีเท่าไหร่
มีเครดิตไปแล้ว
เราเชื่อเครดิตไหมพี่บางทีเครดิตอาจจะ
สามคนนั้นออกเลย
ไม่เราก็โหวตตาม sense เราแบบไม่ต้องพูดเลยว่าโหวตใครเรา
ไม่ลองโหวตพี่เจมส์ก่อนพี่เจมส์มันน่าสงสัยมาก
ได้เริ่มที่พี่ก่อนเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้สงสัยบัสไม่ใช่เหรอยังไงวะ
ไม่สองคนนี้กำลังหัวกันไม่เราถามอีกคน
เจมส์
แอปเปิ้ลพี่เบส
หายไปไหนอีกคนอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะ คือ
ใช่แทนนี่พี่ไม่ได้โหวต
เชื่อทำไมเชื่อ sense ผมสิพี่
หนูเชื่อพี่แทนนี่นะเนี่ย
ผมเชื่อพี่แทนนี่
พี่ยอมโหวตตัวเองเลยเนี่ย
โคตรสวยเลย
ใครไปแกล้งนางวะ
ไม่เดี๋ยวแชทเดี๋ยวสอนวิธีเบาเสียง Discord นะตอนนั้นคือเสียงเกมก็ดังแล้วใช่ไหมเสียงพวกพี่เขาหาดังมากจนแบบขี้หูออกมาเต้นระบำตรงหูฟังกูแล้วตอนนั้น ใช้ชีวิตรอดในอมองยังยากเลยนี่กูต้องแบบ กันหูหนวกกัน โหแล้ว quest ข้างล่างอะไรนะเนี่ยเฮียมีเป็นตับเลยน่ะ ปั๊มขี้เหรอ เฮ้ย โอเคโอเค
ฮะ คือเดี๋ยวนะผมเดินผ่าน3คนแล้วไม่มีใคร report ศพเลย3คนนั้นอะ
พี่กำลังวิ่งไปดูว่า
ใคร
ใครบ้างใครบ้าง
ตามแทนนี่บอก
ว่ากันชัวร์
มีพี่ลีคนหนึ่ง
น้องพี พี่เป็นเหมือนน้องพีเลยพี่แบบวิ่งผ่านแล้วพี่ฮะแล้วพี่ก็วิ่งตามไปดูแล้วน้องพีก็สวนมา
มีพี่ลี่คนหนึ่งพี่ผมบอก
แน่นอน
สี่คน
เฮ้ยเราต้องเชื่อ แทนนี่แล้วว่ะ
ไม่พี่ คือเมื่อกี้ผมอยู่กับผมเดินสวนกับใครนะแป๊บนึงนะ
ฉัน
อ๋อใช่พี่เดินผ่านบัสที่
เปิดห้องน้ำ
น่าจะขี้อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ผมปั๊มขี้อยู่พี่
ปั๊มขี้
อ๋อไม่ได้ขี้เองใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับพี่ผมปั๊มอยู่
แต่พี่เดาว่าน่าจะเป็นจังหวะช็อก3เว้ยเพราะน้องแพทก็ไม่ report เหมือนกัน
เพราะว่าบัสอ่ะน่าจะไม่ได้เป็นแล้วแหละเพราะว่าเขาเพิ่งเคยปั๊มอ่ะ
มุมพี่เป็นอย่างนี้พี่วิ่งตามน้องแพทปุ๊บแล้วก็น้องแพทเดินเลยแล้วพี่ก็เดิน
แต่ว่า
แล้วพี่ก็เดินสวนออกมาแล้วพี่ก็
พี่เชื่อแทนนี่ว่ะเอาจริง
ๆเชื่อว่า
อันนี้มุมพี่นะมุมพี่
ผมว่าไอคนที่ฉีดโบท็อกที่สุดน่าตอบที่สุดอ่ะนั่นน่ะ
น้องพี่ว่าใคร
ไม่รู้พี่ตรงนั้นมีอย่างที่พี่เบสบอกมีพี่ลี่มีพี่เบสมีแพทมีผมแล้วผม3คนนั้นไม่มีใคร report ศพสักคนเลย
พี่อาจจะโดนยัดเว้ย
พี่ลี่คือคนแรกที่วิ่งออกมาผมไม่รู้
ไม่พี่
พี่ว่ามีคนยัดพี่ลี่เว้ยน้องพี
ชุดราชการอ่ะชัวร์
อ๋อ
ใครวะ
ไม่รู้ว่ะพี่โบเต้แต่3คนนั้นอ่ะ1ใน3คนนั้นฆ่าคนนี้ถ้าพี่เอ๋ย
ผมจะ เดินตามรอยพี่แทนนี่แล้วกันพี่เจมส์ชัวร์เลยอย่างเงี้ย
ผมถูกใจทหารชุดทหารแล้วกันนะ
เดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
ผมเชื่อใจพี่แทนนี่
ผมเชื่อมั่นในสีเขียวเขียวอ่อนอ่ะ
เออจริงแต่ผมสงสัยพี่เจมส์ตั้งแต่ต้นแล้วแต่ผมไม่กล้าพูดหรอก
เดี๋ยวแล้วพี่เจมส์ไม่เกี่ยวกับศพนี้เลยอ่ะ
เจมส์
โดนยัดเหรอ
ไม่มุมไม่รู้
โดนอะไรกูไม่ได้อยู่ใกล้เลยด้วยซ้ำกูเป็นหน้าขี้อยู่ในห้องน้ำข้างบนขวาน่ะ
กูจะรั่ว
ไม่คือปัญหานะคือกูรู้จักพี่เอ๋ยก้าแล้วก็พี่โปเต้ ที่เหลือชื่อกูยังไม่รู้จักเลยใครเป็นใครกูยังไม่รู้เลย มึงบอกว่าทำไมกูติ่มจัง รู้สึกดีจังนะ มึงจะให้กูไปด่าเขาไงตอนที่กูแบบกูไม่รู้จักเขาเนี่ย ทำ quest ก่อน อะไรเองนะ ทำอะไรวะ อันนี้คืออะไรอะ ทำอะไรวะ เลี้ยงเลขอ๋อเลี้ยงเลขเหรอ ไหนเลี้ยงเลขอันไหนวะ อ๋อ เฮ้ยแล้วมันมาตบลงไปเลยอะ อ๋อโอเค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 ไปหาเลขอีก กูละปวดหัวจริงๆ แม่งเลยลงมาสับคันเอา ชีวิตกูนี่ลำบากนะ แล้วเหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ยนะ โอ้ เฮ้ย ประตูปิดเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย เอาก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอเอาแล้วใครขึ้นมาข้างบนอ่ะ เอาไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เออเจริญแล้วไอ้เหี้ย จังหวะนี้เจริญแล้ว อีกฝั่ง
โอ้โห
The fuck
เพชรเลยพูดกับพี่ว่าเพชร
หรือเราควรเชื่อแทนนี่จริงๆวะ
อะไรนะพี่
superbuss ปะล่ะ
พี่
ฮะ
พี่เชื่อแทนนี่ดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะ
หนูเครื่องบินเสียงดังมากเลยว่ะพี่
พี่ลี่เราเชื่อแทนนี่ก่อนไหม
ใช่พี่เราเป็นประชากรส่วนน้อยแล้ว
คือผม
อะไรนะพี่
ผมเป็นก็บอกเขาไป
ผมว่าพี่ลี่ เชื่อผมไหม
กูว่าเองอ่ะ น้องก้าเองอ่ะกับเพชร เอาใครก่อน
เครื่องบินเนี่ยพี่
พี่ลี่เจอพี่บ่อยมากแต่พี่ลี่ไม่ทำอะไรพี่ว่ะปกติพี่ลี่ต้องหักคอพี่แล้ว
ซื้อใจไงพี่ซื้อใจ
ซื้อใจเหรอ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็เอาข้อมูลแรกกับ
เอาใครก่อนพี่เบสเอาใครก่อน
ผม
เอาใครก่อน แพทกับก้า
ผมว่าก้าเป็น
อ่ะ โอเค
โอเคฮะอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เอางี้ skip ไหม
ไม่ตายหมด
ไม่ถ้า skip ตายแน่นอนก้าพี่ว่าเอาข้อมูลแทนนี่ก่อน พี่ว่าแทนนี่พูดจริงว่ะ
แล้วพี่แทนนี่บอกว่าอะไรพี่
ไม่พี่กี้เนี่ยที่ผมบอกว่า แพทแต่เรียกว่าแพทอ่ะแพทบอกเสียงเครื่องบินอยู่อ่ะคือแพทกบเกิดมากพี่เห็นแพทอ่ะ แทงคอคนอ่ะแพทคนชีวิตคนทั้งคนอ่ะแพทแทงคอไม่ได้ยังไง
เราอยู่ทีมแสดงว่า
ใช่หนูเหรอ
เราอยู่ทีม
ใช่หนูจริงเหรอ
ไม่พี่
โหวตบัสแล้ว
พี่แต่งเรื่อง
ไม่ใช่
ฮะพี่โหวตผมเหรอพี่
ใช่
เดี๋ยวพี่เบส
แทนนี่บอกเอ้า
ไม่ ไม่ใช่เลย
พี่เจนนี่บอก superbuss ไม่ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวรายการโดนเรื่องอะไร
เอง
อ๋อหมายถึง chat stream
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวฟังพี่ลี่สงสัยแพทแต่วัวก้า
แต่นี่คือผิดโอ้
พี่ลี่
ไม่แต่คือตอนโดนน้องแพทแหกยืนกัน4 คนน่ะน้องแพทแหกอ่านมาก
บัสแม่นมากน้อง
พี่เบ
บัสแม่นมากน้อง
พี่เอกฆ่าพี่เอกเหรอ
พี่บอกว่าพี่เป็น engineer บัสไม่ฟังพี่เลย
ฆ่าพี่เอกมาเหรอ
ไม่พี่กาย
หนูฆ่าพี่เอกเองคือหนูแบบหนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่รู้ว่านั่นคือ
ตลก
ไม่คือพี่คือมันไฟดับแล้วผมเห็นอะไรเขียวๆไง
กูโดนเลย
พี่ดับหนูยังไม่ได้ยินเลย